กราบนมัสการ พระอาจารย์นะครับแล้วก็ขอโอกาส กล่าวเปิด รายการ ธรรมะ นานาสาระนะครับวันนี้ก็ พอได้ ให้สิ่งที่เป็นสาระบ้างนะครับกับสำหรับผู้ที่ ใคร่ ธรรมะหรือว่าใคร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะหาสาระให้กับตัวเองนะ อันนี้ เมื่อวานก็ได้คุยกันถึงเรื่อง เกี่ยวกับ การบรรพชานะการบวชในพระศาสนาเราได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็ เรา ความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะจนกระทั่งมาถึง ปัจจุบันในยุคสมัยนี้แล้วก็ได้ สาระได้ประโยชน์อะไรบ้างนะโยมพ่อโยมแม่เรา จะได้อะไรบ้างนะก็พูดถึง ไปเมื่อวานนี้นะสำหรับวันนี้ก็จะคุยเรื่อง คาถา ที่พระอาจารย์ได้ สวดเมื่อตอนกลางวันนะ ก็นิมนต์
ท่องได้ไหม
อ่าท่องไม่ได้ครับ
เห็นว่าจะเอาไปท่องไม่ใช่หรอ
ยังท่องไม่ทันครับ แต่ว่าก็ประทับใจประทับใจในคาถานี้มากนะ ลองให้พระอาจารย์นิมนต์ครับ
จริงๆคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พิจารณาให้ดีก็ เป็นที่ประทับใจทั้งหมดนะเพียงแต่เราจะคิดให้ดีหรือเปล่า ขณะถาไหนไม่ไม่ประทับใจบ้างใช่ไหมอกโกชิมังอวัติมังอชินิมังอหาสิเม เยจตังนูปนัยหันติเวราเตสังนัสบตินะอกโกชิมังอวัติมังอชินิมังอหาสิเมเยตันตัง อุปนัยอนุปนัยหันติเวรังเตสังนะสัมมติอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
บุคคลใด โกรธผูกเวรพยาบาทนะเครียดแค้นชิงชัง ว่า คนนี้ได้ด่าแล้วซึ่งกู นะโกรธชีเนี่ยแปลว่า
โคชิเนะ
ด่าแล้วมังแปลว่ากูก็ได้มันถึงจะเรียกว่าด่าใช่ไหม
ดากู
ด่ากูแล้ว เอาวะที่มัง
อวะที่มังครับ
ได้ฆ่าแล้วซึ่งได้ประทุษร้ายแล้วซึ่งกูทำลายกูได้ลักของเราไป แล้วก็ได้เบียดเบียนได้ขโมยของ ทรัพย์ที่เป็นที่รักของเราไป ความโกรธเกิดขึ้นเพราะปรารภสิ่งนี้นะ บางคน คิดว่าความโกรธเช่นนี้เป็นความโกรธที่สมเหตุสมผล ท่านว่าไหมท่านเป็น เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขามาฆ่าแม่ท่านตายท่านโกรธต่อบุคคลนั้นเขาเรียกโกรธสมเหตุสมผลไหม
ก็ ถ้าว่าโดย นั่นก็สมควรอยู่ครับเพราะว่า
สมควรที่จะโกรธ
เพราะว่าเขาฆ่าคนอื่นละ
แต่ขึ้นชื่อว่าความโกรธแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลนะ
ไม่มีเหตุผลเลย
ใช่คนที่อ้างเหตุผลเพื่อกำกับความโกรธเนี่ย ทำให้ความโกรธนะมันลึกซึ้งและเหนียวแน่นและยากที่จะ ถอนความโกรธได้
ครับ
เพราะมันต้องหาเหตุผลมากำกับ ว่าที่โกรธเขาเพราะ เขาด่าเราเขาลักของเราเขาเบียดเบียนเรา อย่างเงี้ยนะก็เลยโกรธนะโกรธอย่างเงี้ยเรียกว่าโกรธสมเหตุสมผลนะบางครั้งจริงๆขึ้นเรียกว่าความโกรธเนี่ยไม่มีปัญญาประกอบแน่นอนเรียนวิธรรมมาใช่ไหมโทสะ ประกอบด้วยเหตุสองอย่างคือโมหะเหตุแล้วก็โทสะเหตุ เพราะฉะนั้นเรียนมาแล้วต้องใช้นะท่านเพชร ไม่ใช่ว่าโกรธแล้วมีเหตุผลบางคนคิดว่าเหตุผลสำหรับความโกรธเหตุผลเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญานะที่จะไปรู้เหตุรู้ผลแต่เหตุผลอย่างนี้เป็นเหตุผลปลอม เป็นเหตุผลประเภทอโยนิโสมนสิการ เป็นเหตุผลที่ไม่แยบคายนะที่ เมื่อบุคคลเขาด่าเราเขาอารักของเราประทุษร้ายเราแล้วเราโกรธด้วยเหตุผลหนึ่งสองสามมันสามารถหาเหตุผลมาได้ที่จะโกรธเวร พยาบาทความโกรธนะการประทุษร้ายการทำความไม่เป็นมิตรภาพก็เกิดขึ้น นะ เวรภัยทั้งหลายก็กำเริบเสบสารชาตินี้อาจจะ ทำกันได้หรือชาติหน้าก็ต้องเจอกันใหม่เนี่ยเพราะนั้น บุคคลใดผูกโกรธบุคคลนั้นชื่อว่าสร้างเวร อย่างเนี้ย คำสอนของพระพุทธเจ้าพิจารณาให้ดีก็ลึกซึ้งนะที่บอกที่ท่าน ที่ท่านว่านะลึกซึ้งทุกทุกคำคำไหนไม่มีคำไหนที่ต้องตัดทิ้งได้เลย นะพระพุทธเจ้าก็พูดสิ่งใดก็เป็นความจริงอยู่เช่นนั้นก็คือพยาบาทนะเวรย่อมเจริญ อัพยาบาทหรือการไม่ผูกโกรธ นะเวรก็สงบระงับเพราะนั้นความสงบเวร ก็คือระงับความโกรธ การระงับความโกรธเนี่ย ความโกรธเนี่ยเป็นนามธรรม
ครับ
ทำยังไงจึงจะระงับได้ นามธรรมของไม่มีตัวใช่ไหม
ครับ
ไม่มีตัวมีตนเราจะทำไงจึงจะระงับได้ไอ้ความโกรธเนี่ยอันนี้เรื่องนี้เรื่องน่าคิดนะท่านเพชร
ครับ
ใช่ไหมเขาก็
อืม
มีกรรมฐาน กรรมะเนี่ยแปลว่าการงานฐานเป็นว่าเป็นเหตุการงานที่เป็นเหตุดับความโกรธได้ เรียกว่ากรรมฐานนะเพราะนั้นเวลาแปลกรรมฐานต้องแปลอย่างนี้นะ
ครับ ที่เป็นเหตุ
เออการงานที่จะเป็นเหตุเพื่อดับความโกรธความโลภความหลงได้หรือการงานที่จะเป็นเหตุให้ไปสู่นิพพานได้นั่นแหละเรียก กรรมฐาน
อ๋อครับ
ไปทำอะไรท่านเพชรอยู่ป่า
ไปทำ
ไปพ ไปพม่าไปทำอะไรท่านอะ
ไป
กรรมฐาน
กรรมฐานครับ
เอออย่างเงี้ยใช่ไหม ไปทำกรรมฐานก็คือไปทำงาน
ครับ
เพื่อที่จะเป็นเหตุให้ดับความโกรธความโลภความหลงได้อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีนะวันนี้มาคุยเรื่องความโกรธดีกว่า
ความโกรธ
อืมความโกรธเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เป็นนำมาซึ่งความทุกข์แก่ทุกๆคนที่มี ใครก็ไม่อยากมีหรอกความโกรธไม่รู้ใครสอน เคยถามยายๆนะโกรธเป็นไหมเป็นมันจะไม่เป็นใครสอน
ไม่มีใครสอนเลย
มันมันเป็นเอง จริงๆความโกรธไม่มันมีเหตุมีปัจจัยมันเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าโดยแท้จริงนะขึ้นชื่อว่าปุถุชนเนี่ย มันมีกิเลสตัวหนึ่งที่เราเรียนอยู่เนี่ยอนุสัยกิเลส อนุสัยกิเลสนี่คือกิเลสที่ถ้าได้เหตุปัจจัยแล้วมันจะเกิดขึ้นไม่ต้องมีใครสอนมันจะเกิดขึ้นมันเองเลย เหมือนเชื้อราเหมือนไอ้สนิมอยู่ในเหล็กเนี่ยไม่รู้มันไปเอาเชื้อมาจากไหนนะ
ครับ
นะมันได้เหตุได้ปัจจัยมันก็เกิดของมันเองนะเหมือนเชื้อราในไม้ในอะไรได้เหตุได้ปัจจัยก็เกิดขึ้น นะไอ้ความโกรธก็เหมือนกันได้เหตุได้ปัจจัยจึงเกิดขึ้น นะแล้วจะดับความโกรธความโกรธเนี่ยการดับความโกรธเนี่ย มีตั้งแต่ ปลายที่จะดับความโกรธแบบหยาบๆอย่างกลางๆแล้วก็อย่าง ไอ้ ที่เรียกว่าชั้นอนุสัยกิเลส ใน ปฏิสัมภิทามรรคนะเขาก็พูดไว้ดีนะไอ้เรื่องความโกรธ
ครับผม
ปาณาติบาตเนี่ย ใครละได้
ปาณาติบาต
นู่นนะเขาบอกว่าผู้ที่ละปาณาติบาตได้จริงๆคือพระอนาคามี
อ๋อ
ทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะพระอนาคามีละความโกรธได้ ความโกรธนะคือสมุฏฐานแห่งปาณาติบาต
อ๋อ
เราอาจจะละได้ที่มันล่วงออกมาทางกาย
ครับ
ที่จะฆ่าพระโสดาบันละได้ นะ
อืม
นะที่จะประทุษร้ายจะฆ่าคนอื่นตาย พระโสดาบันมีความโกรธไหมมีแต่ความโกรธไม่มีกำลังที่จะฆ่าใครได้ก็แล้วกัน
ครับ อ๋อ
คือความโกรธที่จะล่วงออกมาไม่สามารถที่จะ
ครับ
ฆ่าใครได้
เป็นความโกรธอย่างเบาใช่ไหมครับ
ใช่ นะความโกรธ ถ้าเกิดอยู่กับปุถุชนเนี่ยมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะ ใช่ไหมมันก็พัฒนา
ขอครับแล้วรวมไปถึงว่าโกรธตัวเองด้วยนี่ก็เป็น
โกรธตัวเองนี่แหละคือความโกรธสูงสุด
อ๋อ
ใช่ไหมเกลียดตัวเองเหลือเกินเนี่ยกูน่ะมันชั่ว ช้าเร็วซ้ำไม่มีอะไรดีเลย
ครับ
นี่คือความโกรธนะ
ความโกรธอ่า
ใช่
เป็นเป็นความชั่วช้าที่สุดเพราะอะไรครับ
เอาก็คิดตำหนิตัวเองไง
อ๋อ
หน้าตาก็ไม่ดีอวัยวะขาก็กลายเป็นคนพิการบางคนนะเคยเป็นคนพิการ บางคนก็เป็นโรคโอ้โห ทำไมโกรธตัวเองที่ตัวเองต้องทำไมต้องมาเป็นมะเร็ง
เออ
ทำไมจะต้องเดินไม่ได้ทำไมจะต้องมาเป็นเบาหวานอายุแค่นี้ไม่น่าเป็นเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมความโกรธ โกรธตัวเองก็เรียกโกรธนะท่านเพชร
อืม แล้วอย่างไหนมีโทษมากกว่ากันระหว่างอ่าเราโกรธคนอื่นกับโกรธตัวเอง ครับ
ถ้าโกรธสูงสุดจริงๆก็คือโกรธตัวเองนะ ถึงจะฆ่าตัวตายนะ ฆ่าคนฆ่าตัวตายคือคนโกรธตัวเองนะ
อ๋อ โกรธ
โกรธตัวเองว่าทำไมกูถึงมันชั่วขนาดนี้
โกรธ ว่ามีปมด้อยในชีวิตหรือว่ามีปัญหาในตัวเองก็เลยประทุษร้ายตัวเองทำร้ายตัวเอง
ใช่ ใช่ ใช่โกรธคนอื่นก็ก็มีกำลังโกรธคนอื่นก็มีกำลัง นะความโกรธนะถ้าสะสมในใจมากขึ้น มันก็จะเป็นพิษเป็นอสรพิษที่ทิ่มแทงบุคคลผู้โกรธเอง
อืม
นำมาซึ่งความโทมนัส
ครับ
เขาถึงบอกว่าโกรธนี้ไม่มีประโยชน์
ครับ
ต่อผู้ที่โกรธเลยนะไม่ใช่เป็น เหมือนปีตินะที่นำมาซึ่งความแช่มชื่นใจแต่นำมาซึ่งความเหี่ยวแห้งใจ พุทธเจ้าก็สอนกรรมฐานที่เกี่ยวกับเรื่องความโกรธหลายอย่าง
ครับ
นะถ้าใครทำตามได้พิจารณาตามได้เพียงแต่ว่าที่มันไม่หายนี่
ครับ
มันก็ต้องมีเหตุผลนะสมมุติว่าเราไปหาหมอหมอแนะนำว่า คุณป่วยเป็นโรคนี้ใช่ไหม ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้จึงจะหาย ถ้าคนไข้ไม่ทำตามหมอมาบ่นว่ายาหมอไม่ดีถูกไหม
ก็ไม่ถูกครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นท่านเพชร เพราะ
เพราะว่า
ไม่ได้ทำตาม
ไม่ได้ทำตามที่หมอบอก
ใช่เป็นหมอซะเก่งเองใช่ไหม พระพุทธเจ้าเป็นเหมือนหมอที่จะ
ครับ
ทำการรักษา โรค คือความโกรธ ผู้ที่เป็นคนไข้ที่ดีนะควรทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้ามีประโยชน์ในการเยียวยาความโกรธ ที่อยู่ในใจ ของเราเนี่ยนะ แต่คุยทั่วๆไปเนาะไม่ได้
ครับ ไม่
วิชาการเท่าไหร่
ไม่ต้องวิจารณ์
อ่าใช่ถ้าวิชาการก็ต้องมีตำราแต่นี่ไม่ต้องมีวิชาการมากก็เอาเท่าที่นึกได้
ครับ ครับ
การ คิดให้แยบคาย อันนี้ก็เป็นการทำให้ความโกรธลดน้อยลงนะ
อืม
คนเราถ้าคิดให้ลึกๆเก่งๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะไม่โกรธ หลวงปู่ชาก็พูดดีนะ จำได้
ครับ
ที่พูดถึงเรื่องว่า มีคนมาด่าเรา ถ้าเรารู้ว่าคนที่มาด่าเรามันเป็นคนบ้าเราจะโกรธไหม
ไม่โกรธ
ไม่โกรธเพราะไม่ถือสาไง
อ๋อ
แต่ทำไมเราถึงโกรธคนที่เขามาด่าเรามาว่าเราก็เพราะเรา ไม่คิดว่าเขาเป็นคนบ้าถ้าคิดให้ถูกจริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันก็มีโกรธโลภหลงก็คือคนบ้า ใช่ไหม คนบ้าอยู่ด้วยกันมันก็ต้องด่ากันบ้างอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้น บุคคลผู้โกรธต่อคำด่าว่านะ มันก็ คือคิดไม่แยบคาย ก็คิดไม่แยบคาย หรือบางครั้งก็ เกิดจากการ อะไรล่ะ ถ้าเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแปรเปลี่ยนไป เป็นธรรมดา ควบคุมไม่ได้ มันเป็นกฎนะมันเป็นกฎแห่งธรรมชาติ
ครับผม
มันก็โกรธไงถ้าเข้าใจความจริงแล้วจะไม่โกรธเพราะธรรมชาติเป็นเช่นนี้เช่นเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเราโกรธตัวเองเลยทำไมเราจะต้องโกรธถ้าเข้าใจธรรมชาติว่าชีวิตนี้ มันมามันมีความเจ็บป่วยมันมีความทุกข์เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับผม
นะ เนี่ยอันนี้คิดอย่างนี้มันก็จะไม่โกรธไม่เกลียด แล้วก็คิดกว้างๆนะว่าการโกรธมันไม่มีประโยชน์เลย
อืม
นะมันไม่มีประโยชน์มันไม่ได้ประโยชน์จากความโกรธบุคคลผู้เจริญการโกรธก็มีแต่นรก เป็นที่ไปในภายภาคหน้า ความโกรธเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มนะ เช่นเรามีอกุศลวิบากที่จะได้รับคำด่า พอโกรธปุ๊บเราก็ไปผูกเวร แล้วก็ไปสร้างวิบากเพิ่มสุดท้ายเราก็วนเวียนวนเวียนอยู่ใน การที่ต้องมาโดนด่าว่ากล่าวไปเพราะฉะนั้นการโกรธไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง ใน พระธรรมคำสอนก็พูดหลายอย่างนะเรื่องการทำโกรธเช่นการหัดเจริญเมตตา ผมพยายามใช้ศัพท์ใหม่นะเจริญเมตตาก็คือหัดทำเป็นคนใจกว้าง
อืม
คือคนเรามีความรักอยู่แล้วนะมีความรักมีความหวังดีอยู่แล้วแต่เป็นความหวังดี เช่น ในบาลีท่านยกมาตาปิตาอัตรชังรักขันติปุตตกังมารดารักษาบุตรน้อยที่เกิดในตนได้ฉันใดก็คือมารดามีขอบเขตแห่งความรักและความหวังดีต่อลูกเท่านั้น ถามว่ามีเมตตาไหมมีแต่ยังไม่กว้างเท่าไหร่นะทำไงความรักแบบ เป็นแม่ของคนทั้งโลก มีความรักความเอ็นดูยินดีต่อผู้ต่อคนได้ทั้งโลกก็คือการหัดใจกว้างไงท่านเพชร
ครับ
เราเนี่ย เราจะรักต่อคนที่ทำดีต่อเราเราจะเกลียดกับคนที่ทำไม่ดีต่อเราใช่ไหม
ครับ
ก็คือว่าเราไปแบ่ง แบ่งคน เมื่อเราแบ่งปุ๊บเราก็จะใจแคบเพราะฉะนั้นการเจริญเมตตาก็คือการ แสดงออกถึงความรัก ความปรารถนาดีหวังดี ต่อคนเป็นอันมาก ใจกว้างอ่ะ คนใจกว้างแล้วใครมาด่าว่าก็ไม่โกรธนะ ใช่ไหมท่านเพชรคนใจแคบเท่านั้นนะที่มาล็อกตัวเองคุณต้องทำอย่างนี้กับฉันเท่านั้น ห้ามทำอย่างนี้กับฉันอย่างเงี้ยนะห้ามทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ฉันต้องทำสิ่งที่ดีเท่านั้นอันนี้ใจแคบนะ แต่ถ้าเป็นคนใจกว้างนะ ก็จะเป็นผู้ที่ปรารถนาดีหวังดีแม้กระทั่งศัตรูที่มุ่งร้าย แม้กระทั่ง จะไปเจอ ศัตรู หรือแม้กระทั่งมีพระมีบทอุปมาหนึ่งนะในกระจูปมสูตร พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่อง ถ้าโจรเขามาจับเรา
อื
ไว้บนเตียงมัดขามัดแข้งท่านจะรู้สึกไงท่านเพชรแล้วก็เอาเลื่อยมาปาดท้องท่าน
ก็คงจะ ทรมานครับ
เกลียดคนที่มาจับไหม
ก็
ไม่น่าเหลือ
ก็ไม่น่าเหลือ
มึงมาทำกูทำไมกูไปทำอะไรผิด ใช่ไหม
ครับ
ก็จะคิดประมาณนี้ใช่ไหมมึงมาทำกูทำไมมาทำอะไรผิด ก็จะสงสัย มันเป็นวิจิกิจฉาไหมอย่างนี้
เราไปทำอะไรให้เขา
เป็นวิจิกิจฉาไหมคิดอย่างเงี้ย
ก็เป็นด้วยครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหมครับ
ไม่เป็นละหาย
อ๋อ ไม่ได้สงสัย
เอาวิจิกิจฉามันต้องเกี่ยวกับไอ้นี้ที่
ไม่ต้องเกี่ยว
เกี่ยวกับการสงสัยในคุณงามความดี
คือสงสัยว่ามาทำเราทำไมครับ
ใช่
มาทำเราทำไม
ทำไมต้องทำเรารุนแรงขนาดนี้
ทำไมมา มาทำเรา
ทำไมจึงต้องถามว่าทำไม
ครับ
ก็เพราะเราไม่รู้เรื่องกรรมไง
อ่าครับ
ถ้าเขาตอบได้เขาก็ตอบว่า ก็มึงไปทำกูก่อนฮะกูเลยต้องมาทำมึงใช่ไหม ก็คือ จับเรื่อย พระเจ้าก็บอกว่าบุคคลใด ยังจิตให้โกรธต่อบุคคลที่เขามาทุสลายเนี่ยไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะ
อืม
พวกเอาสุดๆเลยนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ใจกว้างความเป็นผู้ที่ไม่โกรธไม่เกลียดใคร ได้เนี่ยบางทีเขาอุปมาเหมือนแผ่นดินนะ
ครับผม
แผ่นดินใครจะเยี่ยวใส่แผ่นดินรู้สึกอะไร จะขี้ใส่รู้สึกอะไรจะเอาดอกไม้บูชารู้สึกอะไร
ก็ ธรรมดา ก็ธรรมดา
มันจะถมน้ำลายรถ จะด่าบ้าแผ่นดินเป็นไง
ก็ธรรมดาไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรแสดงว่านะแผ่นดินเนี่ย
ครับ
เสมอภาคกับทุกผู้ทุกคนเลยนะ
ครับผม
ใครจะยกย่องก็เฉยเฉย ใช่ไหม ใครจะ ดูด่าบ้าเก่าก็เฉยเฉยสุดยอดใช่ไหมทำเหมือนแผ่นดินทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้ว ทำตัวเหมือนโคเขาขาด
อืมภูเขาขาด
เคยได้ยินไหม
ครับภูเขาขาด
ก็วัวควายที่มันเขาหักแล้วมันจะไปชนใครมันหมดฤทธิ์หมดเดชแล้ว
ฤทธิ์หมดเหตุ
ใช่ เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องเมตตา ก็ควรอบรมนะ เมืองไทยเราดีอย่างหนึ่งนะพูดถึงเรื่องสถานการณ์โลกได้ยินข่าวด้วย
ครับ
คุยไปด้วยนะโยมทศพรประเทศอเมริกานะ ดำอ่ะ เขาอะไรแบ่งแยก
อืม
การแบ่งแยกเนี่ยจริงๆก็คือการไม่เจริญเมตตานั่นเอง การไม่รู้จักความเป็นคนของคนนั้นไม่ ภาษาสมัยใหม่อาจจะเรียกเคารพสิทธิมนุษยชนหรือว่าเคารพความเป็นคนของเขา ถูกดูแคลน นะ เหมือนกับเขาไม่ใช่คนอย่างเงี้ยมันคนโลกมัน แบ่งแยกการแบ่งแยกนั่นแหละคือการ ไม่มีเมตตาจิต ซึ่งเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเยอะ เนี่ย โชคดีนะเขายังมีการสอนให้สตานะ
ครับ
ถ้าไม่ ก็จะมีฆ่ากันตายอยู่ ใช่ไหม สัพเพสัต ทั้งหลายทั้งปวง ประเทศไหนด้วยนะเนี่ย
ครับ
ไม่บอกว่าจนว่ารวยว่าทุกข์ ยังไง แปลกท่านท่าน สงสัยไหมท่านเพชร
อ่าทำไมคนสุขด้วยนะ
ไม่ไม่บอกว่าเพื่อนสุข
อ่าไม่เป็นไม่บอกว่าเพื่อนสุข
มีแต่เพื่อนทุกข์
เพราะว่า
เพราะชีวิตมีแต่ทุกข์ไง
อ๋อ
เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เนี่ยเป็นเพื่อนทุกข์ไง ทุกข์เหมือนกันไหม ทุกข์ใช่ไหม ตารวัดเนี่ย แก่เจ็บตาย
ครับ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขเป็นสุขเนี่ย คำแผ่เมตตา จง เป็นสุขเถิด
จะได้มีเวรแก่กันและกันนะ
เวรก็คือพยาบาทความคิด ร้ายต่อกัน
ไม่โกรธ
แบ่ง แบ่งแยกพวก
ความใจที่ทำให้เรา รับมือกับความโกรธ ให้เรา รู้จัก ยับยั้งชั่งใจของเราเนี่ยไม่ให้ออกมาทางกาย ใจของเราเพราะโกรธเขา
ถามจริงไงเอา โยมโกรธแล้วโยมถึงจะหายโกรธ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เราจะเคย
ผมก็
มีครับแต่ แต่ว่า พอเรามาได้มาบวชได้ฟังเขา ได้ เจริญ เราบ้าง มันก็ตอนแรกมันถ้าเขาด่าเรา อุ่นขึ้นมาก่อนครับตรงที่หัวใจเราเนี่ย มันอุ่นมันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
เขาก็อยากลองเจ้านายนายเนี่ยมันใจดี งานการก็เรียบร้อย เป็นลองทดลอง ทำการงานเถอะ ไม่กวาดอะไร
ครับ
มา ก็เริ่มโกรธใช่ไหม ก็พัฒนาความโกรธไปเป็นโยน ใส่ แฟนใหม่ก็คือพ่อใหม่ก็คือโยมแดงนี่แหละ ถือมีดมานะครับ นี่เนี่ย มาปล่อย นนทีไร โอ้โห โกรธมากับ